สวัสดีตอนเช้าครับผม
ธรรมชาติเนาะ เออมันก็ธรรมชาติ แต่ธรรมชาติเนาะ
เมื่อคืนนี้หนาวมากๆเลยครับผมลมแรงมากเลยครับผมดูข้างนอกครับฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับผม <coughs> ตั้งแต่เราขึ้นมาถึงนะครับผมฝนก็ตกนะครับผม ใครยังไม่ล้างหน้าครับผม <laughs> บอกเลยว่า ถ้าอยู่ตรงนี้ผมบอกเลยว่า มันยังไงอ่ะ อาบน้ำนี่มันจะยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามาทั้งฝนทั้งลมนะครับผม เมื่อคืนนี้ยอมรับเลยผมไม่ได้อาบน้ำครับ ชุดเดิมๆครับผม
ผมอาบครับ
<laughs>
เปลี่ยนแล้ว
ใช่เหรอ เมื่อคืนได้อาบน้ำไหม ฮะ <laughs> ไม่ได้อาบใช่ไหม อาบใช่ไหม อาบหรือไม่อาบ แม่ต้มน้ำอุ่นให้นะครับผม ก็เลยอาบ แต่ผม ไม่อาบนะ <coughs> เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไปดูกันว่า พี่ชายนันทำอะไรให้กินนะครับผมไปดูกันครับผม นี่ ดูครับทำอะไรให้กินครับผม อันนี้คือตั้งกระทะไว้ก่อนนะครับผม
我来你买弄豆了。
บ้านก็อย่างนี้นะครับผมสมัยเด็กๆผมก็อย่างนี้เหมือนกันนะครับผม นะผมก็คิดถึงสมัยผมเป็นเด็กๆเหมือนกันนะครับผมบ้านผมก็จะคล้ายๆประมาณนี้ครับผมก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะครับผมเหมือนกันเบ๊ะเลยครับผม
我那个落地呀。
นี่ ตอนนี้คือกำลังทำ กับข้าวนะครับผม
เย้มาเราเดรถดีเหรอ มาเราเดรถดีเหรอ
นี่พี่ชัยนัน อยู่นี่
มาเราเดรถดีเหรอ
ดำปิ๊ปีเลยครับมันมืดนะครับผม
มาเลยเอาวิ่งมา
ตอนนี้คือ
เอาวิ่งแบบพุ่น
น้ำมันกำลังเดือดครับ สเตียอย่าเราด้วย
จ้อยอ่ะ
จออ๋อจะทอดครับผม มาดูกันครับผม
มาเลยแกอันนี้ อ่ะเจ้ามันนะแค่ละ
นี่ตามโอ้น้องเมียมาเถอะนะ
วัยรุ่นทำอะไร <laughs> วัยรุ่นทำอะไรครับ <laughs> นี่ ก็จะประมาณนี้ครับผมคือไฟนี่ใช้ดีครับผมไฟนี้ใช้ดีครับ ใช้ดีมากๆครับผม นี่ ใช้ดีครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยผมชอบมากๆเลยไฟชุดนี้ครับผม ใช้ดีมากๆโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นี่ครับผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วก็ข้างล่างก็เก็บ เขาจะเก็บฟืนไว้นะครับผม ทำเหมือนข้างบนเป็นหลังคานะครับผมก็ดีเหมือนกันนะครับผม โอ้โหฝนตกหนักมากเลยทุกคนครับ คือ บ้านนี่บ้านที่นันนี่ จะอยู่ข้างบนนู่นนะครับผมจะห่างกันนิดนึงครับผม <coughs> หนาวมากๆเลยทุกคน นี่สมัยก่อนนะครับผมที่บ้านผมนี่เขาจะเก็บฟืนไว้อย่างนี้เหมือนกันนะครับผม ตอนช่วงฤดูแล้งนี่เขาจะไปหากันแล้วก็จะมาเก็บไว้ ใต้ถุนบ้านนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละเหมือนกันเบ๊ะเลยครับผมเหมือนกัน นะครับผม เหมือนบ้านผมนะครับผมแต่ สมัยนี้เขาก็ยังเก็บไว้นะครับผมที่บ้านผมนะ <coughs> เขาจะเก็บฟืนไว้ที่ใต้ถุนบ้านนะครับผม อ๋อทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูที่ดักหนูนะครับผม นี่ที่บ้านผมนี่แต่ก่อนนี่มีเยอะเหมือนกันนะครับผมเนี่ยที่ดักหนูนะครับผม ภาษาบ้านผมนี่เขาเรียกว่าโอะนะครับผมนี่ โอะครับผมโอ้ อ๋อท่อนไม้ร่วง <laughs> เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูชัดๆกันนะครับผมว่าลักษณะมันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็เขาจะเสียบรูตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไอ ถ้าหนูเข้ามาข้างในมันจะโดนลิ้นมันอ่ะแล้วมันก็จะดึงขึ้นนะครับผม ก็จะได้หนูนะครับผม เยอะมากเลยเนี่ย20 กว่าตัวนะครับผมนี่ เยอะมาก นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บไว้
你几个了？
ช่วงฤดูหนาวนี่เขาจะชอบไปดักหนูนะครับผม เพราะว่าหนูนี่จะชอบออกมาหา อาหารช่วงฤดูหนาวนะครับผม โอเคทุกคน ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งครับผม ว่า เราจะกินข้าวกับอะไรนะครับผมเขาทำอะไรให้กินนะครับผมไปดูตอนที่เขาทำเสร็จแล้วก็ ไปรับประทานอาหารกันนะครับผมไปดูกัน
ม
ไม่ไหน
มึงไปดอกเบ้
โอเค นี่กับข้าวนะครับผม
ไปดอกเบ้เนาะ
อันนี้เขาเรียกว่า เนี่ยเดที น้ำปลากระป๋องนะครับผม อันนี้น่าจะเป็น
อะไรเนี่ย
ปลานะครับผม น้ำพริกปลากระป๋องนะครับผม
อ้าว
กับข้าวก็จะประมาณนี้ครับผม โอ้ข้าวนี้เยอะมากเลย
นี่มาที่มาเขาชี้บ้านเลยเดือไปชี้ดอกเดี๋ยวเราเลยเดือไปชี้ดอกเลี้ยงพวกมันก็ถูกเอาไว้บ้านดอก
มาท่านผู้ชมมากินกันครับผม มากิน
บ้านดอก เออ
ข้าวนี่นุ่มมากเลยครับผมแต่
โอ้
ข้าวเนี่ย ไม่ใช่ข้าวมะลินะครับผมแต่มันก็คล้ายๆกันนะครับผม
看了我
จะนุ่มเหมือนข้าวมะลินะครับ
กา
เด้อ จอได้อ้อเดี๋ยวนะ ดู เมียว นั่นพี่ชายนันครับ
我是不是嘛看
我都不会。
过了，开了嘛那个老不开了，那个过过一点。
อ๋อ โอเคมาทานข้าวกันครับผม พร้อมหน้าพร้อมตา
我不知道他们说啥家公没。
ข้าวนี่อร่อยมากๆเลยครับ
นะ
เราอยู่อ่ะ
ไม่อะ
อืม
ไม่เอา แต่ยังมาไม่ใช่อย่างไร
เฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้คือเราก็ได้ <coughs> ทานข้าวเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปก็ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนมาดูครับผมว่า บ้านนันหลังไหนนะครับผม นี่หลังนี้นะครับผม ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ เป็นบ้านไม้ที่ ผุกร้าวหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับผม ไปบ้านพี่ชายนันนะครับผม อยู่ข้างบนนี้เอง นะครับผม ส่วนห้องน้ำตอนที่นานอยู่นะครับผมห้องน้ำก็จะเป็น ห้องนี้นะครับผม ก็ดูเหมือนยังใช้ได้อยู่ครับผม ครับผม โอ้ ฝนตกทั้งวันทุกคน บอกเลยว่า อยู่แบบเนี้ยทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าฝนตกทั้งวันตั้งแต่วันที่ เรา มาแล้วนะครับผมฝนตกนะครับผม ตรงนี้มีบ้านสองหลังนะครับผม บ้านตรงนี้หนึ่งหลังนะครับผม เดี๋ยวตาเดินตาเดือดหรอ ฮะ ปฏิดาเด ปฏิดาอีเนี่ย อ๋อ บ้านนั้นก็หลังนี้นะครับผม เอาเนาะกันเลยบ้านเนาะ
อาจารย์เข้า
ฮะ
อาจารย์เข้า
อาจารย์กี่เท่าว่าเดี๋ยวบัตรที่กี่เท่าน้องอะไร อันนี้คือบ้านนันนะครับผม นะ แล้วก็ บ้านนี้ก็บ้านพี่ชายนะครับผม ตรงนี้ก็คือจะอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องนะครับผมไม่มี คนอื่นเข้ามาอยู่ด้วยนะครับผม มีแต่พี่น้องกันนะครับผม นี่บ้านก็ จะประมาณนี้ โอ้แว่น นี่แว่นอยู่ในกรงนะครับ เขายังไม่ปล่อยครับแว่นนี่ ชอบไปเรื่อยไปเตื้อยนะครับผมถ้าปล่อยแล้ว โอ้โห จอดรถไว้ใต้ถุนบ้านนะ นี่พี่ชายนันนะครับ <laughs> เอาไม่ยาโด
เอาลืมอ่ะ
อ๋อ ร้องเพลงเพราะนะครับผมพี่ชายนันนี่บอกไว้เลยครับผม
ผมอยากได้บ้าง
ร้องเพลงเพราะ <laughs> หมากนี่เต็มปากนะ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปที่ บ้านพี่ชายนะครับผมพี่ชายนันนะครับผม โอ้โห นี่คือนี่ตรงนี้ก็คือ หลานนันนะครับผมเขียนหนังสือ เมื่อคืนนี้เขาก็เขียนหนังสือนะเขียนหนังสือเก่งครับเก่ง <coughs> นี่ก็เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียง ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะแต่นันนี่เล่นเป็นนะ นี่ในบ้านก็จะประมาณนี้ครับ ก็คล้ายๆตอนที่สมัยตอนที่ผมเด็กๆนะครับผมก็คล้ายกันนะครับผมเหมือนกันเดะเลยครับผม ก็จะประมาณนี้แหละสมัยตอนผมเด็กๆนะครับผมบ้านก็จะประมาณนี้แหละครับผม <coughs> โอเคนะครับผมทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ผมก็จะขอปิดคลิปนี้โดยประมาณนี้นะครับผมคลิปวิดีโอหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ